พูดเป็นพูดได้มันดียังไงครับ สวัสดีครับ ผม Kim The Power Booster Man นะครับสำหรับในซีรีส์นี้นะครับก็จะมาคุยเรื่องของการที่คุณสามารถพูดเป็นพูดได้พูดเก่งนะครับ ต้องบอกว่าพูดและได้สาระนะฮะว่ามันจะดีกับคุณยังไงนะครับ สำหรับในตอนแรกเนี่ยนะครับเราก็จะคุยว่าสำหรับการพูดเก่งเนี่ยนะครับเอาเรื่องใกล้ๆตัวก่อนสำหรับในครอบครัวนะครับ ถ้าเรารู้จักการพูดเนี่ยนะครับความสัมพันธ์ในครอบครัวจะดีขึ้นนะครับหมายความว่าเรารู้จักชม เรารู้จักที่จะพูดเพื่อที่จะไม่ทำร้ายจิตใจกัน หรือว่าเท่าทันอารมณ์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการที่เราพูดเนี่ยนะครับเรามักจะไป เขาเรียกสนใจกับเทคนิคนะครับทักษะการพูดอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในทักษะการพูดเนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งก็คือสตินะครับที่ก่อนที่จะพูดคำออกไป เพราะการพูดเนี่ยนะครับมันไปเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะครับซึ่งนะครับมันจะไปปะทะหรือไปกระแทกกับคนที่นะครับฟังเราถ้าดีก็ดีไป ถ้าไม่ดีก็มีปัญหาครับ การพูดที่ดีเนี่ยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดคุณพูดครอบครัวดีเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถที่จะนะครับใช้ชีวิตได้คล่องมากขึ้นฮะเพราะว่าถ้าเกิดดีลกับครอบครัวไม่ดีนะครับตอนเช้าคุณทะเลาะกับผัวกับเมียนะฮะหรือลูกนะทั้งวันนะครับมันก็จะแย่ทั้งวันเลยนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับอยากให้คุณได้ลองถามเพื่อนๆดูว่าเวลาที่คุณทะเลาะเนี่ยหรือว่าเวลาเพื่อนๆคุณที่ทะเลาะกับครอบครัวตอนเช้าเนี่ยทั้งวันนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับการพูดนะครับที่ดีเนี่ยจะต้องเรียนรู้1ละโอเคเทคนิคละ2นะครับเรื่องของนะครับ EQ นะครับการที่มี EQ เนี่ยทำให้เราไม่พูดตามอารมณ์นะครับและ3ต้องฝึกสติให้ดีครับการฝึกสติให้ดีเนี่ยนะครับก็คือจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะควบคุมการพูดเนี่ยให้เราเนี่ยสามารถที่จะพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับไม่พูดเอาแต่มันไม่พูดเอาแต่เหวี่ยงและไม่พูดเอาแต่สะใจนะครับนะซึ่งต้องบอกเลยนะครับคนที่สำเร็จคนที่เจริญเนี่ยนะครับเขาจะพูดเก่งกันทุกคนเพราะการพูดเนี่ยมันใช้กับครอบครัวมันใช้กับการขายมันใช้กับการทำธุรกิจนะฮะเพราะฉะนั้นการพูดที่ดีเนี่ยสามารถทำให้คุณเนี่ยสามารถบริหารครอบครัวให้ดีได้ที่การพูดที่ดีกับครอบครัวเนี่ยง่ายๆครับก็คือการชมนะครับง่ายๆเลยนะฮะการให้เกียรตินะครับพูดแบบอย่างให้เกียรติเหมือนคนนอกบ้านเลยทีเดียวเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคนในบ้านเนี่ยนะครับมักจะมองกันเป็นคนใกล้ตัวแล้วก็มองข้ามตรงนี้ทำให้เกิดการเขาเรียกว่าพูดไม่ดีง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะให้เกียรติเหมือนคนนอกบ้านครับนะต่อไปนะครับการพูดนะครับพูดเพื่อประโยชน์นะครับให้ได้ประโยชน์เท่านั้นและพูดให้เขาเรียกว่ากำลังใจกันเยอะๆบ้างกว่าการดุด่านะฮะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคนจะชินเรื่องการด่ามากๆเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าการด่าเนี่ยมันทำให้ทุกคนเนี่ยซีโรราบครับ มันทำให้ทุกคนเงียบครับแต่มันเงียบแบบไม่สร้างสรรค์ซึ่งเดี๋ยวนี้มันใช้ไม่ได้แล้วครับไม่ work ด้วยจริงๆครับพูดดีๆชมๆนะครับ พูดให้ชมๆเยอะๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเหลิงนะครับทีนี้เมื่อเขาเริ่มเหลิงคุณก็เริ่มแค่ตักเตือนก็แค่นั้นเองนะครับทุกอย่างมันต้องมีนะครับปิ้นไปปิ้นมามันถึงจะมีความพอดีแล้วเราก็ตบนะกรอบอะไรเกินไปเราก็ลดอะไรที่น้อยไปเราก็เพิ่มเติมกันเข้ามาครับ Kim The Power Booster Man ครับขอบคุณครับ